เดี๋ยวนี้กูเป็นช่างทุกอย่าง เฮ้ เดี๋ยวกูจะเข้าเอวให้ลูกนะครับ เย็บ เก็บ ชุบ ชุบ สองข้าง ลองดูครับ ดูจากคลิปแล้ว ลองทำดู เย็บ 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 แล้วก็ดึง ดึง อันนี้ดึงไปเรื่อยๆ ข้างในก็ดึงซ้ายขวาซ้ายขวาเรื่อยๆ ข้างนอกโอเคแล้วนะครับ ขยับแล้วแหละ ดูนางชอบไม่ชอบ รอดูกัน เย็บมาถึงชิดแล้วนะครับ เอ๊ะ หนึ่งได้ เรียบร้อย ฝีมือคุณพ่อ นิดหน่อย <laughs> ข้างในเนียนนะครับ แต่ข้างในเนียนตา อันนี้เริ่มเก่ง ข้างนอกนี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ นิดหน่อยตรงนี้ อ๋อ มันเป็นอันนี้ด้วย เป็นอะไรอะ นี่เป็นสายกางเกง ลูกเข้าใน ข้างนอกก็ใช้ได้นะครับ เส้นแตกอยู่นิดเดียว <laughs> มือใหม่ครับ หัดเย็บ นี่ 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 ข้างในสวยงามมาก นี่ นี่ เข้าเยอะ แต่ข้างในดูไม่รู้เลยเห็นไหม นี่ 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 เฮ้ย ผมเข้ามาแค่นี้นะครับ ข้างล่างผมปล่อย ข้างนอกก็เข้าไปแล้ว เข้าไปอย่างละ ข้างละ 2 เซน เซน 2 เซน